สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ทางช่องดูเพลินสบายๆนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาเรื่องเหรียญกษาปณ์เหมือนเดิมนะครับ แต่ในคลิปนี้ไม่ได้มาให้ความรู้ว่าเหรียญไหนมีราคา เหรียญไหนไม่มีราคานะครับ แต่จะมาพูดถึงเรื่องถ้าเจอเหรียญกษาปณ์ในสิ่งนี้ห้ามนำกลับมาบ้านนะครับผม หรือห้ามเอานะครับผม เพราะว่าไม่ดีนะครับ ก็คือเหรียญกษาปณ์นะครับผม ที่ท่านอาจจะเจอนะครับผม แต่อยู่ในไซนะครับผม ไซก็คือไซดักปลานะครับผม เดี๋ยวผมก็จะมีภาพไซให้ดูนะครับ ครับ นี่ก็คือภาพไซนะครับผม แต่ไซที่ผมถ่ายมาเป็นไซที่ผมยกเสาเอกบ้านสวนผมนะครับ ก็กลัวเพื่อนๆจะไม่รู้จักไซนะครับผม ก็เลยถ่ายมานะครับ แล้วก็เหรียญกษาปณ์นะครับผม ส่วนมากก็จะเป็นเหรียญเก่านะครับผม ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 นะครับ เพราะว่านะครับผม เหรียญเก่านะครับผม ที่อยู่ในไซนะครับผม ที่ผมบอกว่าห้ามนำกลับมาบ้านนะครับผม ถ้าพบเจอนะครับ เพราะว่านะครับผม เป็นเหรียญที่คนสมัยเก่านะครับผม เล่นพระคาถานะครับผม ก็คือคาถาใส่ไซเอาเงินนะครับผม หรือว่าใส่ไซเรียกเงินนะครับผม ให้เงินนั้นมาอยู่ในไซโดยอัตโนมัตินะครับผม แล้วคนที่มีคาถานี้นะครับผม ที่ใช้งานอยู่นะครับ ก็จะทำให้ร่ำรวยนะครับผม โดยการใช้พระคาถาเรียกเงินเข้าไซนะครับผม โดยไม่ต้องทำงานนะครับ ที่ผมเคยได้ยินได้ฟังมานะครับ ที่คนเฒ่าคนแก่เล่าให้ฟังนะครับผม ในคลิปนี้ก็เลยนึกได้นะครับผม เพราะว่าเจอไซนะครับผม ก็เลยทำคลิปให้ความรู้ใหม่ๆ ให้เพื่อนๆได้รับฟังนะครับผม บางคนก็อาจจะเคยได้ยินนะครับผม แต่หลายท่านก็คงจะไม่เคยได้ยินนะครับผม แต่ผมเคยได้ยินนะครับผม เพราะว่านะครับผมสมัยเก่านะครับผมก็จะมีพระคาถาต่างๆนานานะครับ พระคาถาหนึ่งนะครับผมที่ได้ยินมานะครับผมก็คือพระคาถาเรียกเงินเข้าไซนะครับผม หรือว่าพระคาถาใส่ไซเอาเงินนะครับผม เงินก็จะมาอยู่ในไซนะครับ แต่ก็จะเป็นสมัยก่อนนะครับผม สมัยปู่ย่าตายายเรานะครับผม ที่มีพระคาถานี้นะครับ ก็ส่วนมากเหรียญก็จะเป็นเหรียญตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 นะครับผม แบบเหรียญที่ผมนำมาเป็นตัวอย่างนะครับ ถ้าทุกท่านอาจจะไปเจอไซนะครับผม และในไซนะครับ ก็อาจจะมีเหรียญกษาปณ์เก่าอยู่ในไซนะครับผม อาจจะอยู่ตามท้ายบ้านในป่าในดอน หรือว่าท้ายวัดนะครับผม ก็ให้รู้ไว้นะครับผมว่าคนนะครับผมที่มีพระคาถาเรียกเงินเข้าไซนะครับผม ได้ปฏิบัติกฎไม่ได้นะครับผม ก็กลัวว่าจะเป็นอันตรายแก่ตัวเองนะครับผม ก็เลยเอามาปล่อยนะครับผม ก็เอามาปล่อยพร้อมไซนะครับผม ก็ ถ้าเห็นก็อย่าเอานะครับผม อย่านำมานะครับ ก็ปล่อยไว้นะครับผม เพราะว่าสาเหตุที่นำไปปล่อยก็เพราะว่าภาษาบ้านผมเรียกว่ากรรมนะครับผม แต่ถ้าภาษาใหม่ก็เรียกว่าถือกฎนะครับผม ถือไม่ได้นะครับผม ก็มีกฎต่างๆ นานานะครับ อาจจะเป็นกฎว่าห้ามทำนู่นทำนี่นะครับผม แล้วก็ทำไม่ได้นะครับผม แล้วก็อาจจะถูกมนต์ดำแทรกงำนะครับผม แล้วก็จะทำให้ตัวเองนั้นผิดปกติไปนะครับผม ก็เลยนำมาปล่อยนะครับผม ก็ในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็มีความรู้ตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายนะครับผม แล้วก็นึกเห็นไซก็เลยนำมาให้ความรู้บอกต่อนะครับผม เพื่อประดับความรู้นะครับ